ก่อนจะออกไปทำ Activity ทั้งวันนี้ทุกคนเราต้องมาเพิ่มความมั่นใจก่อนในเรื่องของกลิ่นกายบอสไม่เคยมาพูดถึงเลยว่าบอสใช้อะไรระงับกลิ่นกาย นี่ทุกคนวันนี้บอสใช้ Ri en Perfume White Warm Freesia Deo ช่วยลดเหงื่อและก็ระงับกลิ่นกาย พร้อมกลิ่นหอมยาวนาน 48 ชั่วโมงเลยทุกคน แล้วก็เขามีสารสกัดเนี่ยที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้บริเวณรักแร้เราเนี่ยเนียนขาวด้วย แล้วก็ส่วนตัวบอสใช้แล้วก็คือแบบว่าไม่ทิ้งคราบขาวด้วยนะ อย่างใส่เสื้อขาวเนี่ยก็คือแบบชิลเลย แล้ววันนี้ออกไปคือแบบใส่เสื้อขาวใช้ Activity แบบหนักหน่วงแน่ๆ นอกจากสีม่วงทุกคนเขามีสีส้มแล้วก็สีชมพู บอกเลยว่าทั้ง 3 กลิ่นเนี่ยคือดีมากๆ ออกไปใช้ Activity ทั้งวัน บอกเลยว่าเหงื่อเยอะอากาศร้อนมากๆ ทุกคนแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นกายเลย เพราะว่ากลิ่นยังหอมอยู่เลย เป็นไอเทมใหม่ของวัตสันที่ควรค่าแก่การมีมากคือกลิ่นคือหอมมากแนะนำ